วันนี้เราจะมาแต่งหน้าตามพี่สาวจีนคนนี้กันค่ะ นี่ คือเทรนด์เขามานานแล้วแหละ แต่ว่าเราเพิ่งมาทำนะ เริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวลงคอนซีลเลอร์ก่อนนะคะ พอลงคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วเราก็จะลงเป็น blush สีชมพูอ่อนๆนะคะ ก็ลงตามเขาได้เลย ก็จะเป็นประมาณนี้ และเดี๋ยวเราก็จะเกลี่ยให้มันเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะลุคที่แต่งตามพี่สาวจีนวันนี้